สมมติถ้า BLACKPINK ไม่มี LISA กระแสในไทยจะแรงขนาดนี้หรือไม่ กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ สมมติถ้า BLACKPINK ไม่มีคนไทยอย่าง LISA จะถูกพูดถึงในไทยเยอะขนาดนี้หรือไม่ แล้วกระแสในเกาและอินเตอร์จะเป็นยังไง เพราะ LISA ถือว่ามีฐานอินเตอร์เยอะมากที่สุดเลย ไปดูกันหน้าฝั่งความคิดเห็นเลยแล้วกันนะครับผม ความเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า ถ้าไม่มี LISA คงไม่มีเราอ่ะ อันนี้พูดจริงๆ ป่านนี้คงนั่งบ่นรัฐบาลต่อไป คงไม่ส่องดู LISA ทั้งเช้าทั้งเย็นแน่ๆ ส่วนเพลงคงผ่านๆหู เพราะเป็นคนไม่ค่อยฟังเคป๊อปอยู่แล้ว ฟังก็ฟังแค่บางเพลงเท่านั้น แต่ LISA ก็ทำให้เราฟังเพลงเคป๊อปวงอื่นเยอะขึ้นนะ ได้รู้จักชาร์ต ได้รู้วงการนี้เป็นยังไง ได้รู้ผีเข้าผีออกของ YG ได้รู้จักแอดเซียมแอดเฮมแล้วยังเรื่องเปย์อีก เป็นคนแรกเลยที่เปย์ให้ได้ขนาดนี้ เคยบ่นด่าพวกแม่ยกกลับว่าตัวเองเป็นเสียเอง ตลกดี โดยรวมแล้วก็ยืนยันคำเดิมคือไม่มี LISA คงไม่มีเรา ความเห็นที่2นะครับ ในไทยคงไม่ได้กระแสเท่านี้หรอกครับ เพราะ LISA ทำให้คนไทยหลายคนมาก เปิดใจให้เคป๊อปผมเองก็คนหนึ่งด้วย ถ้า LISA ไม่ใช่คนไทย วงก็คงปังในกลุ่มคนฟังเคป๊อปอยู่แล้ว ไม่ได้แฟนคนนอกมากมายขนาดนี้ ส่วนกระแสอินเตอร์ด้วยลุคที่เป็นเอกลักษณ์ขนาดนี้ บวกความสามารถ บวก YG ยังไงก็ปังครับ จะมาจากปาปัวนิวกินียังดังเลย และอีกเช่นกัน BLACKPINK เป็นวงที่ดึงดูดแฟนๆฝั่งนอกเคป๊อปเข้ามาเยอะมากๆ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แล้วถ้า LISA เป็นคนเก่าชีวิตคงง่ายกว่านี้เยอะ ความเห็นที่3นะครับผม เจ้าของกระทู้หมายถึงไม่มี LISA อยู่ในวงเลยใช่ไหม กระแสในไทย drop ลงกว่านี้เยอะแน่นอน LISA ทำให้คนไม่ใช่แฟนเคป๊อปยังต้องมาตามเคป๊อปมา ส่วนอินเตอร์เราก็ว่า drop กว่านี้เหมือนกัน มันก็กระแสดีแหละนะ แต่คงไม่ได้ขนาดนี้ จะหาคนที่ shine แบบ LISA เนี่ยมันยากมากเลย LISA เหมือนจะเป็นที่นิยมหมดทุกประเทศ ยกเว้นเกาหลีเนี่ยแหละ แต่คิดว่าถ้าไม่มีค่ายจะเน้นโปรโมทในเกาหลีมากกว่านี้หน่อยนะ ตามทิศทางความเป็นไปได้ของวง อีกความเห็นต่อไปนะครับ จริงๆ เรื่องที่น้องเป็นคนไทยเราว่ามีผลในหลายๆประเทศเลยนะ ไม่ใช่แค่ในไทย เช่นในอาเซียนจีนก็อาจจะมีส่วนบ้างเหมือนกัน แต่ที่ชัดที่สุดก็คงเป็นในไทยนี่แหละ เราเริ่มจากการรู้ว่าน้องเป็นคนไทย ตอนแรกแค่สนใจ พอดูว่าเป็นศิลปินต่างชาติคนแรกของค่าย มีหลายคนบอกว่าน้องเก่ง ค่าย YG มีเด็กเก่งๆเยอะ ไม่เก่งจริงไม่ได้เดบิวต์หรอก ก็อยากรู้ว่าเก่งแค่ไหน ไม่ได้คิดจะติดตาม แต่พอได้ดูคลิปไปเรื่อยๆ ก็ไปไหนไม่รอด ถ้าไม่มีน้อง เราก็คงไม่ฟังเพลงเกาหลี และคิดว่าน้องจะเป็นเมนคนแรกและคนสุดท้าย ถ้าไม่มีน้องแล้ว ก็คงจะเลิกตามเคป๊อปไปเลย ก่อนหน้าจะรู้จักน้อง เราเคยไม่ชอบเข้าห้องเฉลิม ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม กระแสในไทยอาจจะไม่เท่านี้ แต่กระแสต่างประเทศคงปังเท่าเดิม LISA ตั้งแต่เดบิวต์แล้วซีนเด่นหน้าตาเด่น ตอนแรกนึกว่าลูกครึ่ง เพิ่งมาดูว่าเป็นคนไทยทีหลังก็เยอะ อีกความเห็นต่อไปนะครับผม ด้วยแฟนเพลงเราว่าคงไม่ต่างกันมาก เพราะถ้าใครชอบแนว YG สไตล์ก็จะชอบเพลงของ BLACKPINK ได้ไม่ยาก ส่วนกระแสวง โดยเฉพาะความดังของ member เราว่ามีผลค่อนข้างมาก ตามสไตล์คนไทยใจดีอะนะ เด็กเราไปทำงานต่างบ้านต่างเมือง ก็จะมีfeeling แอบเอาใจช่วยอยู่ลึกๆ ยิ่งถ้าชอบผลงานด้วยแล้วก็จะอยู่ support ยาวเลย อย่างตอนน้องแบมมาออก I Can See You Voice พ่อกับแม่เราก็ซึ่งปกติเฉยๆกับนักร้องเกาหลี พอดูว่ามีคนไทยในวงนั้น เลยตั้งใจดูเด็กกันก็ว่า พอดูว่ามีคนไทยในวง วันนั้นเลยตั้งใจดูเด็กกันมากขำไม่หยุด ดูท่าจะเอ็นดูเด็กๆมากด้วย ชมไม่หยุดเลย ปกติเราตามบอยแบนด์ถ้ามีเพลงไหนเพราะๆก็จะเปิดให้พ่อกับแม่ฟัง มีให้ดูรูป LISA บ้าง บอกว่าน้องคนนี้ก็คนไทยนะ อยู่ค่ายใหญ่เหมือนน้องแบมด้วย วันถัดมาช็อกมาก แม่เรานั่งดูคลิป live performance ของ BLACKPINK อ่ะ <laughs> คือตอนนั้นแบบแม่ไปหาดูได้ยังไง ไม่ได้บอกชื่อเพลงกับชื่อวงน้องเลย นี่ก็เลยแอบแซวแม่นั่งดูอะไรอะสรุปแม่บอกเพื่อนส่งมาให้ดู ช็อกหนักกว่าเดิมอีก ว่าแบบเฮ้ย ขนาดรุ่นแม่เรายังรู้จักน้อง รู้จักเพลงน้อง นี่เดี๋ยวว่าเพลงใหม่ออกเมื่อไหร่จะลองเปิดให้แม่ฟังดู <laughs> อีกความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม คือคำถามนี้หมายถึงไม่มีสมาชิกคือ LISA แต่แรก หรือเป็น LISA นี่แหละ แต่สมมุติว่าน้องไม่ใช่คนไทย เพราะเห็นบางคนก็ตอบแบบมีน้องเพียง แต่ไม่ใช่คนไทย และตอบแบบไม่มีน้องแต่แรก ตอบแบบแยกละกัน กระแสวง ถ้า LISA ไม่เป็นคนไทย แน่นอนความสนใจในไทยคงไม่ดีขนาดนี้ เพราะคนไม่เคยติ่งหันมาสนใจ ก็เพราะน้องก็มาก อย่างผมเป็นต้น ถ้า LISA ไม่เป็นคนไทย กระแสต่างชาติ สมมุติว่า LISA เป็นคนเกาหลีหรือชาติอื่น กระแสวงก็คงเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ แต่ในไทยคงไม่เยอะเท่าตอนนี้ นี่ตอบแบบทั้งวงมีสมาชิกเหมือนเดิมนะ ยกเว้น LISA ไม่ใช่คนไทย ต่างชาติคงไม่สนหรอกว่า LISA จะคนไทยหรือไม่ ถ้าเขาชอบเขาก็ชอบนั่นแหละ แบบที่เป็นอยู่ตอนนี้ ยกเว้นในไทยเท่านั้นเอง ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ